เอาละวันนี้พระอัญญาโกณฑัญญะเริ่มต้นด้วย สารีบุตรอุตมะปัญญาพระโมคคัลลาเลิศทางมีฤทธิ์รัตตัญญูสถิตท่านโกณฑัญญะพระมหากัสสปะทรงธุดงคุณที่ประจักขุคุณท่านอนุรุทธะสกุลสูงสุดพระพาธิยารกุลตกะมีเสียงไพเราะบรรลือสนอพระปินโดโลธรรมกถิกโถปุณณมันตานีอธิบายธรรมดีกัจจายนะสุภูติเถระทักขิเนยะบุคคลเรวตะพี่กลท่านชอบอยู่ป่ากังขาเรวตะท่านชอบเพ่งฌานโสนาอาถานปรารภความเพียรวาจาแนบเนียนกุติกันนะสีวลีเถระมีลาภไม่หยุดศรัทธาวิมุตติภวากลิลาหุนนั่นสิใคร่การศึกษาบวชด้วยศรัทธาพระรัฐบาลพระกุณฑทานปฐมสลาสกุลเลื่อมใสกาลุทายีพยาธิไม่มีพระพากุละ เอาแค่พระพากุละ กุมารกัสสปะคาถาวิจิตไม่ไปเอาแค่ตรงนี้แหละ พยาธิไม่มีพระพากุละ พระพากุละอายุยืน160ปี พระพากุละอายุยืน160ปี วางแผนชีวิตดีมาก แล้วท่านอายุ160ปีไม่ป่วยเลยแม้แต่วันเดียว เพราะท่านวางแผนล่วงหน้า ทำเท่าไหร่พูดเท่านั้นและที่สำคัญพระพากุละเป็นต้นแบบของบุคคลผู้เจริญอิทธิบาทสี่ทำให้ท่านมีอายุยืนร่างกายแข็งแรงอายุยืนถึง160ปี พระพากุละ และไม่ป่วยเป็นโรคเลยเพราะฉะนั้นระลึกถึงพระพากุละแล้วก็ระลึกถึงพระอานนท์ระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็สวดรัตนสูตรเพื่อให้คนไทยที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายจากทุกโศกโรคภัยโดยทั่วหน้ากัน